สวัสดีครับ FC ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนที่ยังคอย เข้ามารับชมให้กำลังใจกันตลอดมานะครับผมสำหรับสูตรนี้นะ ผมมีสูตรคู่คี่ ที่จะไปจับ 10 บนมาฝากนะครับ ย้ำว่า เป็นสูตรคู่คี่นะครับสำหรับ 10 บนนะไปเลือก 10 บนว่าจะมาคู่ หรือคี่เนาะ เพราะว่าสูตร 10 บนที่ผมลงไปให้นะครับก็คือสูตรนี้นะ สูตรนี้นะครับก็จะมาดูกับสูตรนี้ สูตร 2 สูตรที่มันชนกันนะ แต่สูตรแรกที่ 5 ตัวคือ 6 7 8 9 0 สูตร อีกสูตรหนึ่ง9 4 8 ชนที่ 9 กับ 8 ลองมาดูซิว่าถ้าเรานำสูตรนี้ไป ตัดแล้วมันจะได้ตัวไหนนะครับผม เป็นสูตรที่น่ามองอีกสูตรหนึ่งเนาะ ทำให้ดูแค่ 1 2 3 4 5 5 งวดนะครับผม สถิติเขาน่าจะเข้ายาวอยู่ที่ประมาณ 8 หรือ 9 งวดนี่แหละครับนะอยู่ที่ 8 ถึง 9 งวดนะ ที่เขาเดินต่อเนื่องนะ โอเคนะ วิธีการคำนวณไม่ยากเลยนะครับ ใช้หลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักหน่วยหมุนครั้งที่ 1นะครับ หน่วยล่างบวกหน่วยครั้งที่ 1นะ หน่วยครั้งที่ 1แล้วก็ไปบวก 1 คงที่นะครับ บวก 1 คงที่จะได้เลขแค่ตัวเดียวนะครับ งวดนี้ 4 ล่างนะครับหน่วยล่างบวกด้วย 8 นะครับคือหน่วยครั้งที่ 1 นะครับ4บวก8เป็น 12 บวก 1 คงที่ ได้ 13 นะครับผม13 13 ก็คือเลข 3 เพราะฉะนั้น งวดถัดไปนะครับ เลขที่ จะมาหลัก 10 ต้องเป็นเลขคี่นะครับ เลข 3 ก็คือคี่นะครับตรงนี้ เลขคี่เอามาดูว่ามันมาจริงไหมนะครับผม มาดูงวดถัดมานะครับ 10 บนออกไปที่อะไร 51 ครับ 951 หลัก 10 คือเลข 5 คี่นะครับเป็นเลขคี่นะ นี่ตรงนะครับ 3 มาคี่นะครับ นี้ นี่ สูตรคู่คี่งวดถัดมานะครับ7 4 3 9 5 1ข้างล่าง63นะครับแล้วก็9 1 3หมุนครั้งที่1นะครับ หน่วยล่าง3บวกด้วย3นะครับ บวกด้วย3ก็เป็น6บวก1ได้7นะครับ7เป็นเลขอะไรเป็นเลขคี่อีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นหลัก10ต้องเป็นเลขคี่ครับ งวดถัดมาเขาออกไปที่990นะครับหลัก10คือเลข9คือเลขคี่นะครับ สูตรของเราก็เข้าไปที่คี่จริงๆครับตัวนี้ เลข ได้คี่นะครับ เลข9นี่ ถัดมานะครับ5 5 7 9 9 0ล่าง1 4แล้วก็4 1 2หมุนครั้งที่1 4บวก2เป็น6บวก1อีกเป็น7นะครับ7ก็เป็นเลข คี่อีกแล้วนะครับ เลขคี่ มาดูสิ หลัก10งวดถัดมาออกอะไรนะครับผมผลรัฐบาลไทยของเราออกไปที่097ครับเลข9คือเลขคี่นะครับ เลขคี่นะก็เข้าไปนะครับ คี่เลข7เลขคี่นี่โอเค เข้าต่อเนื่องนะครับ ถัดมานะครับ2 5 1 0 9 7 9 1 2 6 5นะครับ1บวก5ได้6บวก1ก็ได้7เหมือนเดิมนะครับ7ติดต่อกันแล้ว เลข7ก็เป็นเลขคี่อีกแล้วนะครับ เลขคี่หลัก10งวดถัดมา ออกเลขอะไรครับคี่หรือคู่7 5 7หลัก10เลข5นะครับก็เป็นเลขคี่นะครับของเราถูกไหมถูกนะครับ เลข5นะครับ คี่ มาดูงวดถัดมานะครับ5บวก8เป็น13บวกด้วย1เป็น14นะครับ14เป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่นะหลัก10ต้องเป็นเลขคู่ มาดูงวดถัดมานะครับ คืองวดล่าสุดนะครับ หวยรัฐบาลไทยของเราออกไปที่ อะไร5 4 4หลัก10คือ เลข4ซึ่งเป็นเลขคู่มานะครับผมมาเลขคู่จริงๆนะครับ อันนี้คือสูตรคู่คี่นะครับก็ไปเลือกดู หลัก10ต้องเป็นเลขคู่หรือคี่ดีรอบนี้นะครับวันที่17มกราคมนะครับผม ก็มาดูสูตรนี้กันเลย หน่วยล่าง 9 หน่วยครั้งที่ 1 0 นะครับ 9 บวก 0 ได้ 9 บวก 1 ได้ 10 ก็คือเลข 0 นะครับ เลข 0 จะต้องเป็นเลขคู่นะครับ หลัก 10 10 บน งวดนี้เลขคู่นะครับ เลขคู่มีอะไรบ้าง 0 2 4 6 8 0 2 4 6 8 5 ตัวเท่านั้นนะครับที่จะมาได้หลัก 10 นะครับนะแล้วถ้าเรานำมาเทียบกับสูตรหลัก 10 บนที่ผมได้ล่ะครับ มันจะเด่นอะไร <laughs> ถ้าผมไม่เทียบกับสูตรอื่นนะ หลัก 10 รอบนี้จะต้องมีก็คือ 0 2 4 6 8 นะครับนะเลขที่จะมาก็คือ 0x 2x 4x 6x แล้วก็ 8x นะครับ เพราะเป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่คือเลขอะไรก็มีแค่นี้นะครับ 0 2 4 6 8 ที่จะมา 10 บนนะครับผมงวด 17 มกราคมนะครับ 67 นะ ได้เป็นเลขคู่เขาจะเดินต่อไหม ก็เนาะต้องรอดูนะครับผมรอดูครับ 0 2 4 6 8อ่ะมาดูหลัก 10 ที่ผมลงไปให้เรียบร้อยนะครับผมถ้ายังไม่ดูสูตรตัดนะครับ 6 7 8 9 0 มันมีเลข 6 นะครับ มันมีเลข 8 นะครับ มันมีเลข 0 นะครับอ่ะ6 8 0 น่าจะเด่นแล้วล่ะ แต่ถ้ามาดูตัวชนมันชนกันที่ 9 กับ 8 นะครับ สูตรชนผม 9 กับ 8 เนี่ย 9 กับ 8 ชนแล้วมาจริงเปล่า 10 บน ชน 8 งวดนะครับ ชน 0 9 มา 9 ครับ ชน 9 8 มา 9 ครับนะเอาเดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูครับว่าตั้งแต่ 446 เนาะกับ 951 จะจับแบบไหนดีอะตรงนี้ 446 อ่ะ 951 ตรงนี้นะครับนะ นี่951นะครับ เปรียบเทียบกันแบบนี้เลย โอเคนะจะได้ดูชัดๆหน่อยนะครับ ไหนจากงวดที่ออก951ผมเลื่อนลงมานะครับนี้ตรงนี้ผมทำ10บน2สูตรชนที่0กับ9ได้คี่มา9จริงๆนะครับ อ้าว10บนงวดถัดมาชนที่9กับ8ชนกับ9กับ8ได้7ก็คือเลขคี่เลขคี่ก็เข้าไปที่9นะครับนี่9มาจริงนะครับ ถัดมานะครับ7กับ6 7กับ6เราได้อะไรเราได้คี่อีกแล้วนะครับผม คี่ก็ต้องเป็นตัวนี้นี่คี่นะครับ ต้องเลือก7เลือก7ก็มาที่ไม่ใช่สิ7กับ6อ่ะมันตรง กันหรือเปล่า0 9 7ไม่ตรงนะครับ991นะครับเอาตรงนี้ ตอนแรกผมดูผิดนะครับนี่ต้องเป็นสูตรนี้นะครับ มีหน้าทำไมมันถึงไม่ตรงนะครับ นะ 4 4 7 5 7 0 9 7 7 9 0 9 9 0 9 5 1นะครับผมเริ่มทำตั้งแต่951เนาะ นี่ ได้คี่นะครับอันนี้ได้0กับ9นะ0กับ9ก็ได้คี่ ก็มาที่90นะครับตรงๆนะครับต้องเลือก9เพราะว่า9เป็นคี่ได้9กับ8อันนี้คู่กับคี่ เราเลือกอะไรเลือกคี่ครับนี่ตัวนี้ครับ ไอตัวนี้ครับนี่คี่นี่ตัวนี้7ได้7เป็นเลขคี่มาที่9นะครับโอเคถูกต้องแล้วนะครับทีนี้ ถัดมานะครับได้7กับ6ได้7กับ6ก็คือคู่คี่นะครับ คู่คี่สูตรของผม ตัวนี้ครับได้ เลขคี่นะครับเลข7เหมือนกันนะครับ เลข7ก็คือเลขคี่ต้องเลือกคี่ก็คือเลข7มันมาที่ อะไร57นะครับนี่ อ๋อ รอบนี้ เลข7ผมมันมาหลักหน่วยนะครับผมถึงว่าทำไมมันถึงแปลกๆนะครับผมเลข7มาที่ เขาออก57นะครับผม ออก57แล้วมันชนกันจากหลัก10กลายเป็นหลักหน่วยนะครับก็ ตรงนี้ที่หลุดไปเป็นหลักหน่วยนะครับแต่ว่าก็เป็นคี่เหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูกันใหม่นะครับก็คืองวด757นะครับ757ผมได้4กับ3นะก็มาที่ อะไรผมได้เลขคู่นะรอบนี้เลขคู่นะก็ต้องเลือก4นะครับเลือก4เขาก็มาที่544ก็คืองวดล่าสุดเลยนะครับนี่544นะครับ ออกตรงเป๊ะอ่ะรอบนี้ ชนกันที่9กับ8นะครับ หลัก10ชนที่9กับ8ถ้าเลือกเลขคู่มันก็มีเด่นแค่ ตัวเดียวนะครับก็คือเลข8นะครับถ้าเด่นนะครับถ้าผมเลือกเด่นนะ ตอนนี้เลข8นะ จะมาหรือเปล่านะครับเลข8นะ เพราะมันเป็นเลขคู่นะ0 2 4 6 8ถ้าเลือกจากสูตรนั้นนะก็8กลายเป็นว่า8จะเด่นไปเลยนะครับ8 8x เด่นกว่า9นะครับ9ดัง8เป็นตัวรองไปเลย <laughs> อ่ะ จัดไปครับรอบนี้10บนนะถ้าผมเลือกตามนี้นะครับ0 2 4 6 8เลขคู่10บนของผมได้9กับ8แต่ถ้าเลือกจากสูตรนี้หมดเลยก็จะมี6 8แล้วก็0มี6กับ0มาอีกที่หนึ่งนะครับผม นะโอเคนะถ้า8มา เนาะเหลือตัวเดียวนะครับตอนนี้ถ้าชนเอาจากสูตรชนนะครับก็คือ8เด่นนะครับ ลองดูนะครับ8เด่น เดี๋ยวชุดสรุปผมจะลงให้ก็แล้วกัน10หน่วยนะครับว่าจะจับ ตัวไหนให้เป็นสูตรเด่นให้นะครับรอบนี้ เราน่าจะปังนะครับรอบนี้2ตัวน่าจะมีมานะครับ นะ รอดูว่าจะชนกับ เลขดังไหม <laughs> แต่ถ้า8เนี่ยก็รู้สึกว่าจะฉีกไปนิดนึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดีครับผม